อยู่ในสวนครับ วันนี้ดู เครื่องมือ ซื้อมาเพิ่มอีกแล้วครับ รถถังเนี่ยของเดิมก็ยังมีอยู่แต่เห็นบอกช่าง ต้อมบอกว่ามันสั่น มันเขย่ากันไปก็เลยซื้อตัวใหม่มา ตัวนี้มันอ่านว่าอะไรวะยี่ห้ออะไรวะเดลตันนะ ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่คุ้นเลยนะ
จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ว่าซื้อมานานแล้วเนี่ยแล้วก็เนี่ยแกะกล่องออกมาเลย ไว้ตัวนี้4 นิ้วใช่ไหม
เหมือนกันเหรอ 4 นิ้ว
น้ำหนักมันโอเคไหม ไม่ใส่กระดาษทรายมาด้วยเลย
อ๋อแถมมาแล้วตัวนี้ตัวแรกก็ต้อง
แต่ กระดาษทรายเรามีอยู่เยอะเหมือนกันนะ น่าใช้ไหมวะ
ได้
โอเคอยู่นะน้ำหนักมันโอเคอยู่ เพื่อความปลอดภัยใส่ถุงซะ ไม่ถุง ไม่ใช่ถุงอย่างนั้น <laughs> เขาเรียก
ไม่ต้องใส่ถุง
<laughs> อันนี้ถุงเก็บฝุ่น
แต่งานก็ดูดี
งานดีอยู่เนาะ ไม่ได้มารีวิวสินค้านะครับนี่ก็เอามาโชว์ให้ดูว่าซื้อมาอีกแล้วลุงตุ้ม ชอบซื้อเครื่องมือ ก็มาไล่เคลียร์ของที่อยู่ในสวนนี่แหละก็หลายอย่างที่ จะต้องดำเนินการเพราะว่าลุงตุ้มก็ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ก็ไป ลุยอยู่ที่สวนโครงการ3บ้างเพื่อที่จะปรับปรุงพื้นที่ส่งมอบให้ ลูกบ้านแล้วก็ โครงการ7ก็เกือบจะเรียบร้อยแล้ว ได้ไหมดูดิ เนี่ยก่อนใช้งานปรับก่อน บางทีนะเราไม่ได้ปรับเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า มันวิ่งหนีใช่ไหมมันวิ่งหลุด
มันต้องปรับเวลาเปลี่ยนใบมันต้องปรับทุกครั้ง มันจะเข้าข้างใน
ลองดู
นิ่มกว่าตัวนั้นเลย
น้ำหนักมันโอเคไหม
โอเคนิ่มนิ่มกว่าตัวนั้นหน่อย
นิ่มกว่านะ
เสียงใสกว่าตัวเมื่อกี้
<laughs> เสียงหวานกว่าไอตัวด้านในนั้นเราเอาไปเก็บไว้ตรงนู้นละ บริจาคไหม นะ เดี๋ยวใครอยากได้ก็บริจาคให้ นะมีกิจกรรมอยู่ในสวนก็แบบนี้แหละลุงตุ้มก็ เดี๋ยวปล่อยจะปล่อยก็ทำเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็จะมาช่วยกัน ลุงตุ้มก็จะไปเคลียร์งานในสวนต่างๆเพราะว่ามันยังมีงานตกค้างอยู่เยอะเลย นะ ฝั่งงาน DIY เนี่ย อาทิตย์หน้าลุงตุ้มก็จะพอมีเวลาละเข้ามางาน DIY ละเดี๋ยวขอไปเคลียร์งานสวนก่อนนะครับ FC ลุงตุ้ม ที่รอดูงาน DIY กับลุงตุ้มนะอดใจอีกนิดนึงอดใจนิดนึงเดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหญ่ไว้คุยกับ ช่างต้อมไว้แล้วว่าเรา จะไปสร้างบ้าน ไปสร้างเรือนพักที่โครงการที่7สร้างด้วยไม้ เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับเป็นงาน DIY ที่เป็น outdoor แต่บางส่วนเราก็ต้องกลับมา indoor ที่อยู่ ในสวน เดี๋ยวรออีกนิดหนึ่ง มาจากสวน ก็แวะมาดู ช่างต้อมหน่อยหนึ่ง เป็นไงเหงาไหมช่างต้อม
เหงาครับ
ผู้ใหญ่ต้นมาทำสีไปละไปละใช่ไหม
เพราะขับรถคนเดียว ครับ
สี ยูนิเทนไม่แห้งทำได้รอบหนึ่งก็ไปละเดี๋ยวบอกพรุ่งนี้มาทำต่อเมื่อกี้ขับรถสวนกัน เนี่ยผู้ใหญ่ต้นผู้ใหญ่ สิทธิชัย เหลืองอ่อน ผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลนาวังหินอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ ตรงนี้เราก็ทำโต๊ะอีกตัวหนึ่งเป็นโต๊ะกลางสำหรับ ชุดโซฟา ก็เอาไว้ใช้งานครับ เป็นยังไงไม้ตัวนี้ผมซื้อมาเยอะเหมือนกันนะแต่มัน ไม่ค่อยโอเคใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้มันบิด
ปรับแต่งเอา
นะในคลิปก่อนๆลุงตุ้มเคยแบบเอาไม้ตัวนี้มาใช้งานแล้วโต๊ะมันบิดก็ ต้องทำใหม่ ปล่อยช่างต้อมทำไปเนาะ ลุงตุ้มไป ดูแลลูกค้าในสวนก่อนลูกบ้านในสวนพอดีวันนี้ช่วงวันนี้มันเป็นวันหยุดไงแล้วลูกบ้านมาเยอะ เราก็เลยต้องดูแล ให้ผมมีวิธีนะช่างต้อม
ครับผมคิดแล้วรอบหนึ่ง
ชิดดูเรื่อยใช่ไหม
เรื่อยๆไอ้ตัว
แล้วทำไมไม่ได้เหรอ
มันก็ไม่ได้เหมือนเดิม
เพราะอะไร
ไม้มันดีดมันแข็ง เริ่มเข้า ก็ปรับแต่ง
ช่างต้อมมานี่เลย ช่างต้อมหยิบข้างล่างนั้น นั่นแหละตัวเห็นไหมตัวชิดอะ
เนี่ยคิดโดยตัวนี้แหละเมื่อกี้
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ มันก็ได้แค่นิดนึงเราชิดออกแล้วก็ไม้มันบิดเวลาเราซอยไปมันก็ดีด
บีบมันไม่อยู่หรอ
ไม้มันดีด
อ๋อ อ่ะโอเค บอกอุปกรณ์เราเยอะมีทุกอย่างหมดเลยบางทีนะนึกไม่ถึงนะบางอย่างมันใช้ได้บ้าง คือ
ใช้ไปแล้ว
ใช้ได้แต่เราไม่ได้หยิบมาใช้ อาจจะเป็นเพราะว่าลืมใช่ไหม
เมื่อกี้ก็ใช้ไปแล้วเหรอ
แต่จริงๆอ่ะไม่เป็นไรเป็นรูหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก
ได้
เพราะว่าเรา
ให้มัน ดู อันนั้นนิดนึง
จะทำไมจะส่งเข้าประกวดไง
ไม่หรอก
ทำไมกลัวถ่ายออกไปแล้วโดน FC ของตุ้มคอมเมนต์เหรอ ใช่ป่ะ
เดี๋ยวก็ว่าช่างที่ไหนมาทำ
ก็จะบอกไว้ตรงๆว่าช่างต้อม ใช่ป่ะ ปล่อยช่างต้อมทำอย่างนี้วันนี้ช่างอ้นก็อยู่ในภาคสนามไปเคลียร์
ได้ เริ่มได้
โครงการ3ให้กับลูกบ้าน ทำไปเนาะเดี๋ยวตุ้มไปเคลียร์งานต่อ
ครับผม ครับ
นะก็ปล่อยก็ทำไหมว่าตรงนี้
มาก็เสร็จพอดีอ่ะ
ฮะ
กลับมาเสร็จพอดีอ่ะ
เอา <laughs> ผมต้องมีงานที่จะต้องไปเคลียร์งานอยู่ในโครงการต่างๆให้ลูกบ้านนะครับ ตรงนี้ผู้ใหญ่ต้นแกก็ ทำทายูนิเทนไว้ละ ทาได้รอบหนึ่งบอกว่าอากาศมันชื้นเดี๋ยวมันยังไม่ค่อยแห้งเดี๋ยวก็บอกทาทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาขัดแล้วเดี๋ยวค่อยทำใหม่ เอาก็ว่ากันไปนะครับ อัปเดตกันให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับบางทีลุงตุ้มถ่ายไม่ได้มีสาระอะไรบ้างก็ ดูกันจะคอมเมนต์ยังไงก็คอมเมนต์มานะครับจะแสดงความคิดเห็นก็ ยินดีครับ